ครับ สวัสดีครับ แฟนคลับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้มีอะไรที่ดูแปลกๆจะมาเล่าเนี่ยนะครับ นิด้าโพลก็มีอะไรแปลกๆ สวนดุสิตโพลก็ดูแปลกๆ ซูเปอร์โพลอันนี้ก็แปลกนะฮะ คือโพลการเมืองตอนนี้เนี่ยนะก็ว่ากันด้วยโพลการเมืองล้วนๆเนี่ยนะครับ ผมยกมาสามโพลซึ่งมันเกี่ยวข้องกันอาจจะมีข้อมูลเยอะหน่อยนะครับ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ คือการเมืองเนี่ยโพลการเมืองเนี่ยจริงๆในการเมืองเนี่ยมันมีมันมีประเด็นหลักๆกันอยู่ไม่กี่ประเด็นเนี่ยนะฮะ แต่ว่าเอ่อ พอเป็นโพลที่เขาทำกันออกมาแล้วหลายๆโพลนี่แต่ละโพลนี่ก็โดยเฉพาะโพลที่มาตอนหลังๆเนี่ยก็พยายามที่จะ หาแนวทางหรือฉีกจากประเด็นของโพลก่อนๆออกไปนี่ก็เลย แต่ว่าการฉีกประเด็นนี่มันมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าที่ผมอยากจะพูดเนี่ยก็คือมันมีอะไรที่ดูแปลกๆมันแปลกยังไง วันนี้มีสามโพลอย่างที่บอกนี่นะครับ มันแปลกยังไงเรามาดูผลโพลกันดีกว่า นี่แค่แค่โพลแปลกๆยังไม่พูดถึงการเมืองไทยวันนี้เนี่ยมันมีอะไรแปลกๆเยอะเลย เยอะมากเยอะกว่าปกติ มาดูอันแรกซูเปอร์โพล ซูเปอร์สำนักวิจัยซูเปอร์โพล เขาเขียนเขาว่าซูเปอร์โพลนะครับผมก็อ่านตามชื่อที่เขาเขียนเนี่ย ท่านมาดู อ่ะให้ดูกราฟิกของเขาก่อนนะครับ ถ้าดูข้อมูลจากตรงนั้นเนี่ยผม เอ่อท่านก็ดูประกอบไปนะแต่ว่ามันจะมีรายละเอียดอย่างอื่นเนี่ยนะผมก็จะไล่ให้ฟังแบบ เร็วๆนี้นะครับเพราะว่า คือผลของเขานี่จะแตกต่าง จะแตกต่างจากทุกโพลที่ผ่านมาเลยแตกต่างนิด้าโพลแตกต่างจากสวนดุสิตโพลนี่นะเพราะว่าถ้าสรุปความแล้วนี่เขาให้ภูมิใจไทยมาที่หนึ่ง ด้วยคะแนนเนี่ยไอ้ที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยนะเพื่อไทยมาที่สองส้ม สำหรับซูเปอร์โพลเนี่ยส้มอยู่อันดับสามท่านดูตัวเลขไว้นะนะมัน <laughs> คือคือจะเรียกว่าแปลก ผมก็เรียกว่าแปลกได้เลยนะครับแต่ทีนี้มาไล่ดูผมไล่ไล่ดู ทีละเรื่องทีละเรื่องเนี่ยนะ คือ ของซูเปอร์โพลเนี่ยเขาไปทำสำรวจเรื่องคะแนนเสียงของพรรคการเมืองวันนี้นะครับ จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตัวอย่างนะครับแต่ว่าผม ผมไม่เห็นวันที่ ไม่แน่ใจนะครับผมดูจากข้อมูล ในข่าวนี่ผมไม่เห็นว่าเขาไปทำแต่เขาคงทำเมื่อเร็วๆนี้แหละเพราะเขาเพิ่งปล่อยโพลออกมา ทีนี้ ที่สำคัญคือเขาใช้หลัก ยังไงในการที่มาบอกว่าพรรคนี้ได้กี่ล้านเสียงพรรคนั้นได้กี่ล้านเสียงทั้งๆที่เขาไปทำสำรวจมาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ ตัวอย่างซึ่งมันน้อยไปหรือเปล่าไม่รู้นี่นะแต่เขาก็ไปประเมินเขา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 ใช้หลัก เอ่อทางสถิตินี่นะ เป็นหลักๆในการประมาณการคะแนนเสียงพรรคการเมืองเนี่ยอันนี้มันเป็นเชิงวิชาการสถิติผมก็ ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะอวดรู้ในเรื่องหลักวิชาการว่าที่เขาทำเนี่ยมันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องยังไงมันมันทำกันได้ใช่ไหม มันก็คงทำกันได้ถ้าทำกันไม่ได้เขาคงไม่ทำออกมานะครับเพราะว่า ถ้าทำออกมาแล้วทำไม่ได้นี่ก็คงโดนด่าเปิงนะเพราะเล่นไป ฟันธงคะแนนออกมาแบบนี้เนี่ย โดยเฉพาะพรรคประชาชนนี่มันค้านสายตาค้านความรู้สึกของคนทั้งประเทศมากเหลือเกินนี่นะ พอเขาประเมินออกมาอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเขาเอาข้อมูลที่เขาสำรวจร้อยหนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ตัวอย่างเนี่ย ไปประมาณการโดยอ้างอิงจากฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์เนี่ยนะครับ ตั้งแต่อายุก็คือฐานทะเบียนราษฎร์ที่ของคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง ที่ใช้ข้อมูลของเดือนพฤศจิกาปีปีนี้นะครับก็คือเดือนที่แล้วของปีนี้เนี่ยข้อมูลทะเบียนราษฎร์กรมการปกครองเนี่ยอายุสิบแปดปีขึ้นไปก็คือคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งนี่นะครับ ห้าสิบสามล้าน ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบหกคนก็คือกลมๆก็คือห้าสิบสามล้านนี่นะครับ เขาบอกว่ามีคนจะไปใช้สิทธิ์ ที่เขาสำรวจเนี่ยเขาเทียบประมาณการตัวเลขออกมาแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามสิบแปดล้านคนเศษนะครับ แล้วคนที่ ที่ไม่ไปเนี่ยนะ คนคิดที่ตัดสินใจคิดว่าจะไม่ไปเนี่ยสิบสี่ล้านคนเศษนะครับก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้คือข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยนะทีนี้ปรากฏว่าไอ้ผลของการที่เขาไป อ้างอิงประมาณการออกมา โดยอ้างอิงข้อมูลของทะเบียนราษฎร์ ของกรมการปกครองห้าสิบสามล้านคนเนี่ยเขาก็เทียบจากที่เขาทำสำรวจมาเนี่ย ผลมันก็ออกมาอย่างนี้นะครับ เอ่อ กลุ่ม กลุ่มที่ยังเดี๋ยวนะเขาเขาเขาประมาณการเอาด้วยว่าผลประมาณการเสียงพรรคการเมืองสะท้อน เสียงออกมาว่าพรรคการเมืองขนาดใหญ่ ยังคงเป็นแกนหลักในการแข่งขันทางการเมืองโดยพรรคภูมิใจไทย ได้คะแนนเสียงประมาณการสูงที่สุดนะครับ หมายถึงว่าตาม ตามการสำรวจของเขาเนี่ยแล้วมามาเทียบเคียงอ้างอิงกับฐานของทะเบียนราษฎร์นี่เขาบอกว่า พรรคภูมิใจไทยเนี่ยจะได้แปดล้าน แปดล้านสี่แสนกว่าคะแนนนะครับ ก็คือมาอันดับหนึ่ง พรรคภูมิใจไทยได้มากที่สุดแปดล้านกว่าคะแนน พรรคเพื่อไทยรองลงมาได้เจ็ดล้านห้า เนี่ยปัดเศษออกไปนะฮะ พรรคประชาชนมาที่สามครับเหลือสี่ล้านห้าจากที่เลือกตั้งปีหกเคยได้สิบสี่ล้านนี่นะ ทางซูเปอร์โพลบอกว่าจะได้ สี่ล้านห้าครับอันนี้คือเขาเทียบจากการ สำรวจแล้วเอามาเทียบ อ้างประมาณการอ้างอิงข้อมูลของทะเบียนราษฎร์นะครับก็ ก็ฟังดูแล้วก็แปลก แปลกไหมครับท่านคิดว่าแปลกไหมครับคอมเมนต์วิจารณ์กันมาหน่อยนะครับ อันนี้เป็นส่วนที่ ตัวเลข แล้วเขาประมาณการโดยเทียบไปอ้างอิงข้อมูลของทะเบียนราษฎร์เนี่ยนะครับ แล้วในส่วนนี้เนี่ยถ้าไปดูข้อมูล ที่ มันจะมีข้อมูลสองส่วนที่ที่ยังเป็นตัวเลขที่ยังไม่รู้จะเลือกใครแล้วก็กลับไม่เลือกกลับไม่ไปเลือกเลยเนี่ยนะคือกลุ่มคนที่ลังเล แล้วก็ไม่ตัดสินใจแล้วก็ไม่ตอบเนี่ยประมาณสิบสองล้านคน สิบสองจุดห้า ล้านคน สิบสอง ล้านคนเศษเนี่ยนะนี่ก็คือ คนพวกนี้จะไป แต่ว่า ยังไม่รู้จะเลือกใคร หรือว่ายังไม่ได้ตัดสินใจหรือยังลังลังเลลังเลไม่รู้จะเอาพรรคไหนไม่รู้จะเอาใครดีเนี่ยนะบางคนก็ไม่ก็ก็ก็ตัดสินใจไม่ได้ก็ไม่ตอบสิบสองล้านคนเศษ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจะไม่ไป อันนี้ สิบสี่จุดเจ็ด เกือบสิบห้าล้านคนเนี่ยนะ ถ้ารวมไอ้สองกลุ่มนี้มันก็ไปอยู่ที่ประมาณยี่สิบเจ็ดล้านคนก็เยอะนะครับ เกินครึ่งแล้วเขามองว่าไอ้ตรงนี้แหละ ไอ้คะแนนตรงนี้แหละที่มันยังณปัจจุบันเนี่ยที่มาบอกว่าภูมิใจไทยได้ที่หนึ่ง ของซูเปอร์โพลนะภูมิใจไทยได้แปดล้านกว่า เพื่อไทยได้เจ็ดล้านกว่าส้มได้แค่สี่ล้านกว่าเนี่ยเขาบอกว่าไอ้คะแนน สองกลุ่มนี้เนี่ยยี่สิบเจ็ดล้านกว่าคนนี่นะ หรือว่าถ้าคนที่ไปเนี่ยสิบสองล้านกว่าคนเนี่ย มันเป็นตัวเลขที่ไม่สามารถที่จะ สรุปฟันธงปิดเกมได้เลยว่าไอ้ที่พูดพูดบอกว่าใครได้ที่หนึ่งที่สองที่สามเนี่ย มันยัง มันยังเป็นแค่ตอนสำรวจเนี่ยนะแต่ว่าจบการเลือกตั้งแล้วเนี่ยมันตัวเลขมันอาจจะไม่ได้บอกมาอย่างนี้เพราะว่าไอ้ตัวแปรมันอยู่อยู่ตรงคนที่ยังไม่ตัดสินใจคนที่ยังลังเลนี่นะเพราะว่าตรงนี้จะมีโอกาสสำหรับทุกพรรคนี่นะครับ อันนี้ก็ส่วนสำคัญหนึ่งทีนี้บางอย่างผมจะไม่พูดถึงพรรคเล็กพรรคน้อยนะเอาประเด็นหลักๆเพราะเดี๋ยวผมจะมีอีกสองโพลซึ่งจะต้องกลัวว่ามันจะยืดยาวทีนี้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า กลุ่มที่ลังเลเนี่ยเขา คือทางซูเปอร์โพลเนี่ยเขาวิเคราะห์อย่างนี้ครับ เขาวิเคราะห์ว่ากลุ่มที่ลังเลนี้อาจจะไปหนุนภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเพราะอะไรครับ ซูเปอร์โพลเขาบอกว่าคนเหล่านี้เนี่ยเขามองว่าถ้าไป ไปโหวตให้ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยเขามองว่า คะแนนมันมันน่าจะไม่สูญเปล่าเพราะว่าสองพรรคเนี่ยมีโอกาสที่จะ ได้เป็นรัฐบาลอ่ะอันนี้ซูเปอร์โพลเขาวิเคราะห์อย่างนั้นเนี่ยนะ ส่วนพรรคเล็กพรรคอะไรเนี่ยเขาก็บอกว่าอาจจะมาได้แต้มจากกลุ่มนี้บ้างเพราะว่าถ้านำเสนอนโยบายดีๆเนี่ยก็อาจจะมีปัญหามีมีนโยบายเกี่ยวกับการแก้ปัญหาปากท้องและคุณภาพชีวิตเนี่ยอาจจะได้นี่นะ แต่ว่า ไอ้ตัวชี้ขาดอย่างที่บอกนะครับก็คือคนที่ยังไม่ตัดสินใจ ว่าจะเลือกใครเนี่ยนะครับ ทีนี้ผม จะสรุปเป็นโพลไปนะจุด การตั้งข้อสังเกตตรงนี้เนี่ย ก็คือตัวเลข ถ้ารวมสองกลุ่มคือคนที่ลังเลกับคนคนที่ไม่ไปนี่ก็ถือว่าสูงมากนะครับมันก็ปาเข้าไปยี่สิบเจ็ดล้านนี่มันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มี มีสิทธิ์ลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนะแต่ว่าถ้านับเฉพาะคนที่ตัดสินใจไม่ไปเลยเนี่ยสิบสี่ล้านเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะเป็นปกตินี่นะครับกลุ่มตัวอย่างร้อย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่คนนี่มันน้อยไปไหมเนี่ยผมไม่แน่ใจในหลักวิชาการนี่นะครับ ซึ่งมันทำได้อยู่แล้วเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้ ทีนี้มันมีการพูดถึงสองพรรคที่ได้ที่หนึ่งกับที่สองเนี่ย แล้วบอกว่ามีโอกาสได้คะแนนจากผู้ที่ยังลังเล ว่า คนที่ยังลังเลเขาคิดว่าถ้าเขาจะเลือกเขาจะเลือกสองพรรคนี้เพราะว่าคะแนนมันจะได้ไม่ไม่สูญเปล่าเขาก็จะได้ไปจัดตั้งรัฐบาลนี่นะ อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตอย่างหนึ่ง ว่ามันจะใช่อย่างนั้นหรือเปล่านี่นะอันนี้ก็คือซูเปอร์โพลเขาวิเคราะห์นะฮะ แต่ว่าจุดที่น่าสังเกตสำคัญอีกเรื่องนึงท่านสังเกตไหมครับว่า จริงๆในโพลเนี่ยเขายังพูดถึงพรรคเล็กพรรคน้อยนะว่าจะมีโอกาสมายังไงแต่ว่าผม จะไม่เอามาเล่าตรงนี้เพราะว่ามันจะ ยืดยาวไปซึ่งอาจจะมันไม่ใช่ประเด็นที่ผมอยากจะพูด ผมอยากจะพูดพรรคหลักๆซึ่งมันจะไปสอดคล้องกับอีกสองโพลนี้นะ ทีนี้จุดที่น่าสังเกตเนี่ยก็คือว่า เขา เขาไม่ได้พูดถึงการวิเคราะห์นี้เขาไม่ได้พูดถึงพรรคประชาชนเลย เขาไอ้ไอ้ที่เป็นพรรคนำสามพรรคเนี่ยเขาจะพูดเฉพาะประเด็นที่มันเกี่ยวข้องกับพรรค ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเท่านั้น ผมก็เลย ตั้งข้อสงสัยนิดนึงว่าทำไมเขาไม่มีการวิเคราะห์ถึงพรรคประชาชนอันนี้ก็คือจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าดันไปวิเคราะห์พวกมวยรองพวกพรรค เล็กๆแทนว่า ถ้าท่านนโยบายดีๆก็อาจจะมีโอกาสได้คะแนนขึ้นมาบ้างเนี่ยนะครับแล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งทั้งหมดนี่นะถ้าผมถ้าใครที่ติดตามดูทั้งสามโพลเนี่ยหรือว่าโพลอื่นๆที่เคยผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่า ไม่มีใครไปยกเรื่องปัญหา คือคือถ้าจะเอาคะแนนเสียงในการโหวตเนี่ยนะผมเชื่อว่า ปัญหานักการเมืองเทาเนี่ยนะปัญหาพรรคการเมืองสีเทา หรือแม้กระทั่งพฤติกรรมอะไรต่างๆของคนการเมืองสีเทาเนี่ยนะ เรื่องทุจริตคดโกง โดยเฉพาะเรื่องสแกมเมอร์เรื่องคอลเซ็นเตอร์ที่มีนายทุนแก๊งสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์เข้ามาเกี่ยวข้องกับนักการเมืองพรรคการเมืองบ้านเรามีภาพถ่ายโชว์หรา ชอน เฉาโชว์กันอย่างมากในลามไปทั้งนักการเมืองทั้งนักธุรกิจ แต่ว่าโพลไม่มีการพูดถึงเรื่องนี้เลย อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะครับจริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีผลต่อคะแนนเสียงอย่างมาก แต่ว่าผมตั้งข้อสังเกตว่า มันเป็นเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ย ถ้าทำออกมาเนี่ย คะแนนมันจะไปเป็นผลดีต่อพรรคประชาชนหรือเปล่าต่อพรรคส้มหรือเปล่าอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะไม่ได้กล่าวหาใครนะฮะไม่ได้กล่าวหาสำนักโพลไหนนะเขาเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกที่จะทำโพลด้วยคำถามอะไรก็ได้ด้วยประเด็นอะไรก็ได้แต่ว่า ผมตั้งคำถามว่านี่คือเรื่องใหญ่ ในแวดวง การเมืองประเทศนี้ สำคัญ สำคัญมากๆในเรื่องการทุจริตคดโกงโดยเฉพาะเรื่องสแกมเมอร์เนี่ยซึ่งมันไปพัวพันกับเขมรที่เรากำลังรบกันแบบเอาเป็นเอาตายกันอยู่ตอนนี้นี่นะฮะ แต่ว่าโพลไม่พูดถึงเลย มันก็แปลกนะฮะอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะครับตั้งข้อสังเกตทิ้งท้ายตรงนี้อันนี้คือของซูเปอร์โพล ทีนี้มาดูอีกโพลหนึ่ง เป็นของเดี๋ยวผมมาภาพนี้ลงก่อน อีกโพลเป็นของสวนดุสิตโพลนะครับ สวนดุสิตโพลเนี่ย เขาไปทำสำรวจ ถ้ามีการเลือกตั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเขาทำสำรวจเมื่อ สิบหกถึงสิบเก้า ธันวาคมธันวาคม สิบหกถึงสิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ สองพันสองร้อยสามสิบสอง ตัวอย่าง ตรงนี้มี อะไรแปลกๆอยู่เดี๋ยวผมเล่าไปก่อนแล้วเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวผมจะมา ตั้งข้อสังเกตให้นะว่ามันแปลกๆตรงไหน นะครับ เอ่อถ้ามีการเลือกตั้งนี่ท่านดู ตรงหน้าจอนะฮะ ถ้าดูมือถือเนี่ยจะเห็นยากหน่อยก็เดี๋ยวฟังผมไปก็ได้นะครับ เขาบอกว่าถ้ามีการเลือกตั้งในวันที่แปดกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เนี่ยนะกลุ่มตัวอย่าง จะเลือกพรรคประชาชนร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้าห้า นี่กรณีที่จะเลือกพรรคเนี่ยนะครับ มาอันดับหนึ่งคือพรรคประชาชนนะครับ ร้อยละ ยี่สิบสี่จุดห้าห้า รองลงมาคือเขาจะเลือกพรรคเพื่อไทยร้อยละ ยี่สิบหนึ่งจุดหกสอง แล้วก็อันดับสามก็คือจะเลือกพรรคภูมิใจไทยร้อยละ สิบหกจุดศูนย์สี่ อันนี้ปรากฏว่า พรรคเพื่อไทยมาอันดับสอง ซึ่งมันจะแตกต่างจากหลายๆโพลที่เราเคยเห็นมา แล้วก็ที่สำคัญคือจี้มาติดๆกับพรรคประชาชนพรรคประชาชนได้ยี่สิบสี่พรรคเพื่อไทยได้ยี่สิบเอ็ด ซึ่งใกล้เคียงกันมากทีเดียวนี่นะ <coughs> อันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องตัวคนที่อยากได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยบุคคลที่อยากให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปคือใครปรากฏว่ากลุ่มตัวอย่างนี้เขาเลือกณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิพรรคประชาชนร้อยละ ยี่สิบสามจุดเก้าเจ็ด เกือบยี่สิบสี่นี่นะ แต่ว่าอันดับสองนี่ครับ ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ท่านรู้จักไหมครับ ถ้าถามคนเพื่อไทยนี่เขารู้จักเพราะว่าเป็นแคนดิเดต อันดับหนึ่งของพรรคเพื่อไทยคนปัจจุบัน ยศชนันหรือว่าดอกเตอร์เชน ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าห้า มาอันดับสอง มาคือพูดได้ง่ายว่าตามมาติดๆหายใจเกือบลดต้นคอเท้งณัฐพงษ์ประมาณนั้นเลยนะครับ เท้งได้ ยี่สิบสามจุดเก้าเจ็ด ยศชนันของเพื่อไทยได้ ยี่สิบหนึ่งจุดเก้าห้า อนุทิน อยู่ข้างหลังโน่นไกลๆเลยนะครับอนุทินมาที่สามได้ อนุทินยังแพ้ยศชนันเพื่อไทยเลยนะครับอนุทิน ชาญวีรกูลได้ สิบหกจุดสองห้า <laughs> น่าคิดนะครับ น่าคิดนะครับ ยศชนันเป็นใครมาจากไหน หลายท่านบอกอาจจะยังไม่รู้จัก คือที่มันแปลกเนี่ย อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตปิดท้ายนะครับ คือทางผู้ทำโพลของสวนดุสิตโพลก็อาจจะวิเคราะห์ว่าที่ยศชนันมา แรงอย่างนั้นเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งรีแบรนด์ผ่านตัวบุคคล มีการทำการสื่อสารประชาสัมพันธ์ได้ดีหรืออะไรก็มีความสดใหม่หรืออะไรก็ว่าไปเนี่ยนะแต่ว่ามันก็แปลกยังไงมันแปลกตรงที่ว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยเขามีการเปิดตัวดร.เชน ยศชนัน วงศ์สวัสดิ์ ลูกสาวเจ๊แดงน้องของทักษิณก็คือหลานทักษิณนี่นะ เปิดตัวจริงๆเนี่ยเมื่อวันที่สิบหกธันวาคมนี้เองนะฮะแล้วโพลเนี่ยเริ่มทำสำรวจวันที่สิบหกถึงสิบเก้าก็คือเริ่มวันเดียวกับที่เขาเริ่มเปิดตัวยศชนัน ผมก็เลยมองว่ามันก็แปลกดีอยู่ๆ อยู่ๆอะไรฮะความนิยมของยศชนันก็พรวดขึ้นมาเป็นอันดับสองรองจากเท้งของพรรคประชาชนชนะอนุทินนะฮะ เปิดตัววันที่เขาเริ่มทำโพลนะฮะ มันก็แปลกดีเหมือนกัน แล้วก็อันนี้ก็ตั้งข้อสังเกตเหมือนกันนะครับว่าประเด็น คือคือคือคำถามเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาถามอะไรบ้างยังไงเพราะเราก็ไม่ได้เห็นแบบฟอร์มคำถามเขา แต่ว่าเอ่อทั้งหมดเนี่ย เขาคงไม่ได้มุ่งไปที่ประเด็นของสแกมเมอร์นักการเมืองเทาอะไรทั้งหลายนี่นะ ก็เลยผมก็ตั้งข้อสังเกตว่า สวนดุสิตโพลก็ก็ไม่เห็นจับหรือหรือเขาอาจจะเคยจับมาก่อนผมไม่รู้เนี่ยนะแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยประเด็นนี้จริงๆมันเป็นประเด็นสำคัญทางการเมืองที่มีได้มีเสียเนี่ยนะ ก็ไม่เห็นสวนดุสิตโพลหรือเขาอาจจะเตรียมทำอยู่หรือเปล่าผมก็ ไม่ทราบนะแต่ว่าตั้งข้อสังเกตแค่นั้นเองว่ามันไม่มีเรื่องเหล่านี้อยู่ใน ส่วนที่เกี่ยวข้องกับคะแนนเสียงใดๆเลยเนี่ยนะจริงๆมันสำคัญมากนะครับเรื่องนี้เนี่ยนะ ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งไอ้ตะกี้ของสวนดุสิตโพลนะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่ง เอามาดูอีกโพลหนึ่งครับเดี๋ยวผมปิดของสวนดุสิตไปก่อนนะครับเอามาดูของอีกอันหนึ่งนิด้าโพล คือนิด้าโพลเนี่ยเขาทำเป็นภาคๆมาหลายภาคแล้วก็น่าจะมาจบที่กรุงเทพมหานครหรือเปล่า เขาทำสำรวจกระแสการเมืองกรุงเทพมหานครสำรวจ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สองพัน กลุ่มตัวอย่าง ตรงนี้ก็มีแปลก มีแปลกอยู่ นะครับ อ่ะมาดูอันแรกก่อน อันแรกก็ขึ้นที่ขึ้นอยู่หน้าจอนะครับบุคคลที่คนกรุงเทพมหานครจะสนับสนุนเป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้เนี่ยวันนี้ก็คือวันที่สำรวจ สิบห้าถึงสิบแปด ธันวาคมนี่นะ ที่มาแรงสุด แรงมากแรงเกินแรงขึ้นไปอีกก็คือยังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันนี้ สี่สิบเจ็ดจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อีกนิดเดียว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ไอ้ตรงนี้ที่บอกว่าแปลกเพราะว่ายิ่งสำรวจไอ้คนที่ยังหาคนไอ้ที่ยังหาคนเหมาะสมไม่ได้นี่ยิ่งสูงยิ่งคะแนนยิ่งสูงขึ้น ยิ่งสูงขึ้นทุกวันมันก็น่าแปลกอยู่เหมือนกันเนี่ยนะครับส่วนอันดับสองก็คือเท้งณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิพรรคประชาชนได้สิบหก อันนี้ก็ลดลงมาอีก สิบหกจุดเก้าห้า นะฮะ อันดับสามอนุทิน ชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทยได้ สิบจุดเก้าศูนย์ อันดับสี่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะประชาธิปัตย์ ชนะ คนของเพื่อไทยอันนี้แน่นอนคนของเพื่อไทยก็เพิ่งจะโผล่เป็นโพลมาอภิสิทธิ์ได้ เก้าจุดศูนย์ นะคนอื่นผมไม่ถึงแต่ว่าคนที่ ที่อยู่ที่สิบเนี่ยนะฮะ ที่อยู่อันดับสิบนี่คือยศชนัน วงศ์สวัสดิ์พรรคเพื่อไทยได้ หนึ่งจุดสามศูนย์ ตะกี้เนี่ยอย่างที่ บอกไปตะกี้ของสวนดุสิตโพลเนี่ย ยศชนันพุ่งปลุดมาว่าเป็นที่สองรองจากเท้งได้ ยี่สิบเอ็ดจุด เก้าห้า แต่ว่าพอมาดูของ นิด้าโพลนี่คนละอย่างคนละเรื่องแต่ว่านิด้าโพลเนี่ยโอเคเขาก็มาประมาณนี้แหละ อันนี้ก็คือคือสิ่งที่นิด้าโพลเขาก็ ทำโพลซึ่งซึ่งส่วนใหญ่มามาลักษณะแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยแต่ว่าที่ผมแปลกใจ ที่มันดูแปลกๆก็คือทำไมไอ้ไอ้คะแนนของคนที่เหมาะสมไม่ได้เนี่ย ยิ่งทำโพลยิ่งสูงขึ้นทุกวันยิ่งทำโพลยิ่งสูงขึ้นทุกวันมันสูงจริงขนาดนั้นหรือเปล่าในความเป็นจริงเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนี่ยนะ เพราะว่าถ้าไปดูของคนที่ ของซูเปอร์โพลเนี่ยเขาอยู่ที่ เอ่อไม่ ต่ำกว่านี้มากเลยเนี่ยนะ สิบสองล้านคนเนี่ยผมไม่ได้คูณเปอร์เซ็นต์ออกมาตะกี้ แต่ว่าต่ำกว่านี้มากต่ำกว่าต่ำกว่านิด้าโพลแน่นอนนะเนี่ยโพลยิ่งทำยิ่งยิ่งสูงขึ้นมาเนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นะตรงนั้นเนี่ย ส่วน ถามเรื่องพรรคการเมืองอ่ะเดี๋ยวให้ดูพรรคการเมือง อ่ะพรรคการเมือง พรรคการเมืองที่คนกรุงเทพมหานครจะสนับสนุนในวันนี้เนี่ยเขาบอกว่ายังหาพรรคการเมืองที่เหมาะสมไม่ได้เนี่ยก็สูงเหมือนกันนะครับ สี่สิบจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนพรรคที่ คนกรุงเทพสนับสนุน อันดับสองพรรคประชาชนนะครับ ยี่สิบหกจุดสองห้า อันดับสามพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ น้อยลงไปเยอะก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอันดับสี่พรรคประชาธิปัตย์ เก้าจุด เก้าจุดห้าห้า อันดับห้าพรรคเพื่อไทย ก็จะคล้ายๆกับ ที่เลือกนายกเนี่ยนะครับอาจจะมีต่างกันนิดหน่อยตรงพรรคเพื่อไทย นะครับ จะเห็นว่าอันนี้ ดูแล้วนี่ก็ ก็จะแปลกใจตรงไอ้เรื่องที่ยังหาพรรคยังหาคนเหมาะสมไม่ได้อะไรนะฮะว่า เอ๊ะตกลงมันมัน ยังไงกันแน่ของนิด้าโพลนี่ทำไมยิ่งทำยิ่งสูง ยิ่งสำรวจ ยิ่งสูงขึ้นทุกวัน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ เอามาเปรียบเทียบให้ท่านดู สามโพล โพลการเมืองแปลกๆนี่นะฮะเพราะจุดสังเกตเนี่ย คือทั้งหมดอย่างที่ผมบอกเนี่ยเพราะว่าเวลาเขามานำเสนอผ่านสื่อมวลชนต่างๆเนี่ย เขาจริงๆโพลเขาเนี่ยเขาจะมีคำถงคำถามอะไรแต่ละจุดแต่ละภาค อะไรเนี่ยโดยละเอียดนะฮะคำถามเขาจะมีคำถามที่ชัดเจนโดยละเอียดเนี่ยตรงนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เอานำมานำเสนอ อย่างละเอียดให้ดูนี่นะครับ แต่ว่าเรื่องก็อย่างที่ผมตั้งข้อสังเกตตะกี้เนี่ยผมจะตั้งข้อสังเกตปิดท้ายซ้ำตรงนี้ท่านเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไง จริงๆนี่ถ้าถามผมเนี่ยผมอยากให้เขาทำสำรวจ ให้มันมากกว่านี้เนี่ยนะเรื่องปัญหาสแกมเมอร์เรื่อง เอ่อไทยรบกับเขมรเนี่ย เรื่องปัญหาสแกมเมอร์เรื่องนักธุรกิจเทานักการเมืองเทาพรรคการเมืองเทาเนี่ยมันจะมีผลต่อการเลือกตั้งไหม เอ่อมันจะทำให้คะแนนของใคร ได้หรือเสียยังไงเนี่ยเพราะว่ามันมีผลทางการเมืองจริงๆเนี่ยนะก็อยากให้ให้สำนักโพล เราติดตามดูกันว่าจากนี้ไปก่อนที่จะถึงวันที่น่าจะก่อนเลือกตั้งเจ็ดวันหรือเปล่าที่ ที่กกต.เขาห้ามไม่ให้ นำเสนอนำเสนอโพลการเมือง ต่างๆออกมาเนี่ยผมไม่แน่ใจ ว่าเขาห้ามยังไงบ้างเนี่ยนะผมจำรายละเอียดไม่ได้ขออภัยจริงๆแต่ว่าเรื่องใหญ่อย่างสแกมเมอร์และคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกคนไทยกับนักการโดยพวกนักการเมืองเทา ที่เขามีผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างแก๊งสแกมเมอร์นายทุนสแกมเมอร์กับนักการเมือง แล้วก็ พรรคการเมืองของไทยเนี่ย ที่ ที่เราสังเกตว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ รัฐบาลกี่รัฐบาล มาจนถึงปัจจุบัน <coughs> ไม่ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังดำเนินการจัดการ ตามสมควรผมใช้คำนี้นะ <coughs> เพื่อให้ดูเหมือนว่า เอาแล้วเอาจริง <coughs> แต่ว่าเนื้อแท้เนี่ยในการเข้าไปจัดการเนี่ย คุณเล่นงานแค่ไหนยังไงเอาถึงตัวการหลักไหมคุณเล่นงานรักษาผลประโยชน์ของประชาชนจริงๆหรือเปล่า หรือคุณเล่นงานแค่พอเป็นพิธีเหมือนตำรวจไปจับบ่อนนะฮะ นี่ต้องจับมันหน่อยต้องจับมันหน่อยเพราะไม่งั้นเดี๋ยว โดนทางหน่วยเหนือ เล่นงานลงมาแล้วซวยเลยต้องจับเอาผลงานหน่อย แล้วก็ลับหลังก็ไปว่ากันนะเอาอะไรไม่เอาแค่ไหนเล่นแค่ไหนก็ไปว่ากันมันเป็นลักษณะแบบนี้นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงเพราะฉะนั้น ไอ้สแกมเมอร์ไอ้แก๊งหลอกลวงคอลเซ็นเตอร์ที่มันหลอกลวงคนไทยคนแก่คนเฒ่าที่จะผูกคอตายกันเป็นที่เป็นข่าวกันอะไรเนี่ย รัฐบาลแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจังหรือเปล่าและไอ้ภาพที่ไปถ่ายรูปเป็นโครมโครมโครม ถูกแฉกันออกมาเนี่ย เป็นยังไงฮะ ไม่เห็นมีใครรัฐบาลหรือหน่วยงานไหนที่จะไปพูดเรื่องนี้ต่อเนื่องอย่างจริงจัง ก็คือ มีงานอะไรที่เกี่ยวกับสแกมเมอร์แถลงจับโน่นจับนี่แล้วก็จบเงียบกันไป ไม่มีการพูดถึง ไม่มีการพูดถึงอะไรเลยทุกวันนี้เงียบไปเลย นี่คือสิ่งที่มันเป็นจริงแต่ว่า ตรงนี้อะฮะ มันมันไม่อยู่ในการสำรวจอะไรเลยอันนี้ผมตั้งข้อสังเกตนะ ว่า ไอ้แคมเปญตรงนี้เนี่ย มันเป็นแคมเปญใหญ่ของพรรค ประชาชนด้วย มีส้มไม่มีเทามีเราไม่มีเทาหรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะมันเป็นแคมเปญใหญ่ของพรรคประชาชน ผมก็ไม่รู้ว่า ถ้าไปสำรวจขึ้นมาแล้วมันจะเป็นผลดีกับพรรคประชาชนแล้วมันไม่ถูกใจ ผู้มีอำนาจ นอกรัฐบาลหรือเปล่า อันนี้คือจุดที่น่า น่าสังเกตนะครับเพราะฉะนั้นผมฝากปิดท้ายไว้ตรงนี้ติดตามเรื่องนี้กันให้ดีๆนะครับ ติดตามกันให้ดีๆแล้วก็ อยากให้ท่าน ใส่ใจเรื่องสำคัญสำคัญพวกนี้ที่รัฐบาลไม่ได้คิดจะแก้อย่างจริงจัง ทั้งๆที่มันมีผลต่อชีวิตของผู้คนที่ถูกหลอกไปมากมายมหาศาล นี่คือ Spotlight ยี่สิบสี่ กับผมพิศิษฐ์ แทนทิวแล้วเจอกันใหม่ครับ